CFO ค่ะ ค่ะและดิฉันนะคะนายนาประโชติรัตนกุลดูแลงานทางด้าน IR ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็จะมี4หัวข้อหลักนะคะก็จะมีในส่วนของ Company Profile นะคะแล้วก็ภาพรวมของอุตสาหกรรมนะคะ Financial Review แล้วก็เป็น Future Outlook ของทางบริษัทนะคะ ในส่วนของ Company Profile นะคะขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะคะเพราะว่าหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Group Structure แล้วก็เป็นธุรกิจของบริษัทนะคะ ส่วนที่อยู่บนสุดนะคะเป็นบริษัท THAI RUNG นะคะทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบริษัทย่อยของเรานะคะมีทั้งหมด4บริษัทนะคะอันบนสุดก็คือบริษัท THAI RUNG Tool and Die นะคะก็คือทำธุรกิจทางด้าน Tooling ก็คือพวกแม่พิมพ์แล้วก็อุปกรณ์จับยึดต่างๆนะคะบริษัทที่2ก็คือ THAI Auto Press Part นะคะอันนี้จะทำธุรกิจทางด้านปั๊มชิ้นส่วนนะคะโดยมีโรงงานอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ บริษัทที่3 THAI VP Auto Service นะคะอันนี้จะทำทางด้านศูนย์บริการนะคะแล้วก็ขายพวก spare part ซ่อมสีรถยนต์แล้วก็พวกชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะคะ บริษัทสุดท้ายนะคะ THAI Ultimate CAR อันนี้ก็จะเป็นบริษัทในกลุ่มที่ให้บริการทางด้านที่ปรึกษางาน service ต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะจะเป็นบริษัทร่วมทุนนะคะตอนนี้จะเหลือ2บริษัทก็คือบริษัท THAI Auto Conversion นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เราร่วมทุนกับทางกลุ่มโตโยต้านะคะก็จะทำธุรกิจทางด้านการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษต่างๆให้กับทางรถของโตโยต้านะคะแล้วก็บริษัทเดลต้า THAI RUNG นะคะอันนี้จะเป็นบริษัทที่ร่วมทุนกับบริษัทเดลต้าโคเงียวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะธุรกิจหลักก็คือจะทำพวกเบาะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเบาะนะคะอันนี้ก็โรงงานอยู่ที่ระยองเช่นกันนะคะ ในส่วนของธุรกิจของบริษัทนะคะบริษัท THAI RUNG เนี่ยเราจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านยานยนต์เนี่ยที่ครบวงจรนะคะโดยเริ่มตั้งแต่การมี R&D นะคะวิจัยออกแบบต่างๆนะคะสามารถทำอุปกรณ์ที่เป็นพวกแม่พิมพ์อุปกรณ์จับยึดต่างๆด้วยตัวเองได้นะคะมีโรงงานปั๊มชิ้นส่วนนะคะทั้งที่เป็นชิ้นส่วนโลหะแล้วก็ชิ้นส่วนพลาสติกนะคะ มีโรงพ่นสีนะคะแล้วมีบ่อจุ่ม EDP ที่เป็นการพ่นสีกันสนิมนะคะซึ่งมีโรงงานไม่กี่แห่งนักนะคะที่จะมีการลงทุนในส่วนของบ่อ EDP ซึ่งใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีการรับจ้างประกอบรถนะคะสามารถประกอบรถได้ทั้งคันด้วยนะคะมีการทำเบาะแล้วก็มีการ บริการหลังการขายด้วยนะคะ จากธุรกิจที่กล่าวมาข้างต้นนะคะจะเห็นว่าทาง THAI RUNG เนี่ยมีจุดแข็งที่เราสามารถทำงานครบวงจรนะคะไม่ว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการจะใช้บริการงานทางด้านใดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็น one stop service ให้ลูกค้าได้นะคะจะทำในบางส่วนหรือจะทำเป็นโมดูลต่างๆเราก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะคะอันนี้คือจุดแข็งที่ THAI RUNG คิดว่าเรามีจุดแข็งที่ไม่เหมือนใครนะคะ เรามีห้องสีอย่างที่แจ้งให้ทราบว่าเรามีห้องสีเป็นของตนเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของห้องจุ่มสี EDP นะคะสามารถจุ่มรถได้ลงไปทั้งคันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรูปที่เรานำมานะคะอันนี้เป็นห้องพ่นสีนะคะซึ่งเรามีห้องพ่นสี2ห้องนะคะสามารถพ่นรถได้จำนวนมากนะคะเป็นรถบรรทุกก็ได้แล้วก็ตอนนี้เราก็มีงานที่เป็นรถบรรทุกขนาดกลางด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในรายการผลิตของเราเนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มีความยืดหยุ่นตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะคะแล้วก็เราเป็นผู้นำในการผลิต กระบะพื้นเรียบหรือ flat deck นะคะดังรูปที่เห็นอันนี้นะคะถ้าทุกท่านเห็นรถกระบะปิกอัพของตาต้านะคะทาทาที่เขาเป็นกระบะพื้นเรียบกระบะตรงนี้เนี่ยผลิตจากโรงงานของ THAI RUNG นะคะ เราสามารถที่จะผลิตรถของเราเองได้นะคะอย่างรถ Transformer หรือ MUV4 ดังรูปข้างล่างเนี่ยนะคะก็เป็น Product ตัวใหม่ของทางบริษัทนะคะ จากธุรกิจที่กล่าวมาข้างต้นนะคะเวลาที่ทางบริษัทดูเราจะแบ่งเป็น business unit ต่างๆเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นงาน tooling แล้วก็ OEM part นะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะทำทางด้านของชิ้นส่วนแล้วก็แม่พิมพ์ต่างๆใน BU นี้เนี่ยเราสามารถ generate รายได้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่สัดส่วน 55% ของรายได้รวมของเรานะคะ กลุ่มที่2จะเป็น Contract Assembly แล้วก็ Painting ก็คือเป็นงานรับจ้างประกอบงานพ่นสีแล้วก็การทำเบาะนะคะกลุ่มนี้เนี่ยรายได้หลักตอนนี้ generate รายได้อยู่ที่ประมาณ 31% นะคะของรายได้รวมนะคะส่วน BU ที่3ก็คือทางด้านรถพิเศษต่างๆแล้วก็งาน Service Center นะคะตอนนี้ generate รายได้อยู่ที่ประมาณ 4% นะคะทั้ง3 BU นี้รวมกันก็จะมีเป็นรายได้หลักอยู่ที่ประมาณ 90% นะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกรายได้อื่นๆนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้านะคะที่เรามีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านกลุ่มยานยนต์หรือว่ากลุ่มพวก Industrial Machinery นะคะ มาดูตัวอย่างงานนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นงาน tooling ก็คือพวกแม่พิมพ์ต่างๆนะคะที่บริษัททำส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นลายอุปกรณ์จับยึดที่เราเคยทำให้รถบรรทุกที่ประเทศจีนอันนี้ก็เป็นฝีมือผลงานของเรานะคะที่ผ่านมา งาน OEM part นะคะเราก็ทำทั้ง part body แล้วก็แชสซีนะคะแล้วก็เป็นรถของรถขุดตักหรือว่าชิ้นส่วนทางการเกษตรนะคะรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นพวกชิ้นส่วนพลาสติกด้วยนะคะเราก็สามารถทำได้ เกือบจะทุกโมดูลเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรถปิกอัพ GM รุ่นใหม่ที่เราทำให้อยู่นะคะ รถบรรทุกใหญ่เราก็มีนะคะ แล้วก็รถอีโคคาร์ตอนนี้เราก็ทำให้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ อันนี้จะเป็น part ของอันนี้เป็นรถขุดตักของโคมัสุนะคะก็เป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เราทำให้อยู่นะคะโคเบลโก้นะคะแล้วก็ยันมานะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นลูกค้าของเรา มอเตอร์ไซค์นะคะอันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถพรีเมียมนะคะ เราทำตัวถังน้ำมันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะคะเป็น part ที่ต้อง safety ด้วยนะคะ แล้วก็มี plastic part ที่ทำเป็นอุปกรณ์ตกแต่งให้กับรถรุ่นต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BU Tooling แล้วก็ OEM Part นะคะส่วน BU ที่2เนี่ยเป็น Contract Assembly แล้วก็ Painting นะคะมาดูตัวอย่างงานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นงานต่างๆที่เราทำนะคะอย่างกระบะ flat deck หรือว่าการประกอบหัว cabin ของโคมัสุนะคะอันนี้ก็เป็นพวกรูปรถต่างๆที่เราทำนะคะนี่ flat deck ที่แจ้งไปนะคะในส่วนของงานนิสสันที่เราทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งการเชื่อมประกอบตัวถังแล้วก็จุ่ม EDP พ่นสีด้วยนะคะ อันนี้ก็เอารูปมาให้ดูเป็นลายที่เป็นลายใหม่นะคะของนิสสันนาวาร่าที่ทางนิสสันเนี่ย move มาไว้ที่ THAI RUNG นะคะจะเห็นว่าเรามีลายมี robot มีเครื่องจักรต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็สามารถผลิตงานได้ รวดเร็วมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการพ่นสีของรถบรรทุกขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะของทาง Isuzu นะคะซึ่งรถบรรทุกตอนนี้เนี่ยก็ขาดตลาดค่อนข้างมากนะคะทางลูกค้าก็มีวอลลุ่มให้เราเนี่ยค่อนเยอะพอสมควรนะคะ นี่ก็เป็นการประกอบให้กับรถขุดตักแล้วก็รถทางการเกษตรต่างๆนะคะซึ่งอุตสาหกรรมของรถขุดตักแล้วก็เครื่องจักรกลทางการเกษตรตอนนี้ก็เติบโตค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็งานเบาะที่เราทำให้นะคะก็จะมีพวก เบาะรถของ Alphard Venturi นะคะแล้วก็เบาะที่เราทำขายเองก็คือเป็นเบาะรถตู้คอมพิวเตอร์9ที่นั่งนะคะ ในส่วนของรถเฉพาะทางต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ทาง THAI RUNG ดีไซน์ไว้นะคะก็จะเป็นรถทางการทหารสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น4ประตูเป็น station เป็น ตอนเดียวเปิด ฝาต่างๆมีหลังคาหรือเปิดกระจกหน้าได้อะไรนะคะก็เราก็ดีไซน์ไว้รองรับความต้องการของหน่วยงานทางราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะที่มีความต้องการหลากหลายนะคะ หลังจากที่เราทำรถทางการทหารออกมาเนี่ยก็จะมีคนทั่วไปเนี่ยสนใจว่าอยากได้รถไปใช้งานบ้างเราก็พัฒนารถออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นรถใช้งานในเชิงพาณิชย์นะคะก็ใช้ชื่อรุ่นว่า Transformer นะคะก็จะคล้ายๆกับรถ Humvee หรือรถอะไรที่เราเห็นกันซึ่งรถเหล่านั้นเนี่ยนำเข้ามาแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะแต่ของเราก็ขายแค่ล้านกว่าบาทนะคะ ก็มีคนสนใจค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราส่งรถ MUV4 เนี่ยไปที่ประเทศศรีลังกานะคะเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่สามารถให้เราขยายตลาดส่งออกได้นะคะ ค่ะต่อมาเราหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาดูภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะว่าเป็นยังไงกันนะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยเราเจอวิกฤตทั้ง เรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่ญี่ปุ่นในไตรมาส 2นะคะแล้วก็เรื่องน้ำท่วมในไตรมาส 4เนี่ยทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยโดยรวมเนี่ย ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะยอดผลิตรถยนต์โดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.46 ล้านคันนะคะลดลงไปจากปีที่แล้วเนี่ย 11% นะคะซึ่งสำหรับในปี 55 นี้นะคะทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็คาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์โดยรวมของประเทศเราเนี่ยน่าจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ2ล้านนะคะแต่บางข่าวก็อาจจะ ถ้าท่านดูตามข่าวนะอาจจะเป็น2ล้าน1บ้าง2ล้าน3บ้างนะคะก็เราก็ประมาณไว้ที่2ล้านก่อนนะคะโดยใน2ล้านคันเนี่ยจะแบ่งเป็นยอดขายในประเทศเนี่ยประมาณ1,100,000 คันนะคะเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมีแบ็ค